สวัสดีครับ อันนี้เป็นถังของลูกค้า ที่อยู่ชัยภูมินะครับ ขารบกวนพี่ใส่ขาแบบนี้นะครับ สวมเข้าตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่นะครับ เนี่ย ขาจะเป็น2ชั้นไอ้2ต่อนะครับ มีน็อตขันนะครับเนี่ย ใส่อย่างนี้นะครับสองข้างนะครับ เนี่ย อันนี้ล็อกข้างล่างนะครับ นี่เป็นตะแกรงถ่านนะครับ นี่เป็นตะแกรงย่างนะครับ โยกได้สอง นะครับทั้งสองตะแกรงนะครับ นี่เป็นถ่านนะ โดยรวมครับ อันนี้นะครับขา นะครับ ใส่ล็อกนี้นะครับเนี่ยจะเป็นล็อกของมันอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ส่งให้วันจันทร์นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ไปรษณีย์หยุด รอรับด้วยนะครับ ขอบคุณครับ